ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทของมุมที่เกิดจากคอร์ดนะครับ และเส้นสัมผัสของวงกลมที่จุดสัมผัสนะครับ จะมีขนาดเท่ากับขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ดนั้นนะครับ โอเค นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเรามีเส้นตรงนะครับ มาสัมผัสกับวงกลมแล้วนะครับ เราจะได้ว่ามุมที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ ก็คือมุมหนึ่งตรงนี้เนาะ จะมีขนาดเท่ากับมุมของคอร์ดนะครับ ก็คือมุมตรงนี้สร้างนะครับ ก็คือมุม 4 นั่นเองครับ โอเค ต้องการพิสูจน์ว่ามุม 1 เท่ากับมุม 4 นะครับ มุมในส่วนโค้งของวงกลมที่ตรงข้ามกับคอร์ดนั้น โอเค ก็คือมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่ตรงข้ามกับคอร์ดนั้นนะครับ ก็คือคอร์ดตรงนี้เนาะ แล้วก็ส่วนโค้งของวงกลมที่ตรงข้ามกับคอร์ดก็คือมุมตรงนี้ ก็คือมุม 4 นั่นเอง โอเคครับ เรามาพิจารณาจากรูปนะครับ จะได้ว่า หนึ่งนะครับ เราจะได้ว่ามุม 3 มีขนาดเท่ากับ 90 องศานะครับ อันนี้จากมุม 3 นะครับ มีขนาดเท่ากับ 90 องศานะครับ เหตุผลก็คือมุม 3 เนี่ยเป็นมุมที่อยู่ในครึ่งหนึ่งของวงกลมนั่นเอง จะได้ว่ามุม 3 เท่ากับ 90 องศา หรือเหตุผลก็คือ ขนาดของมุมในครึ่งวงกลม ต่อมานะครับพิจารณามุม 4 กับมุม 5 นะครับ โอเค มุม 4 กับมุม 5 เนาะ มุม 4 จะได้ว่ามุม 4 บวกกับมุม 5 นะครับ จะมีขนาดเท่ากับ 90 องศานะครับ เหตุผลนั้นก็คือเราพิจารณาตรงนี้เนาะ เราจะพบว่าตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ เราก็จะได้ว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะครับ จะเท่ากับ 180 องศานะครับ ซึ่งมุม 3 นะครับ จะมีค่าเท่ากับ 90 องศานะครับ แสดงว่ามุม 4 บวกกับมุม 5 นะครับ ก็จะต้องมีค่าเท่ากับ 90 องศานั่นเอง โอเค เหตุผลคือ ขนาด ของมุม ภายในของรูป สามเหลี่ยม รวมกัน เป็น 180 องศานะครับ ต่อมานะครับ เรา พิจารณานะครับ มุม 1 กับมุม 5 เนาะ โอเคครับ พิจารณามุม 1 กับมุม 5 นะครับ เราจะสังเกตว่ามุม 1 กับมุม 5 นะครับ เป็นมุมที่เกิดจาก เส้น AB นะครับ มาสัมผัส กับจุดสัมผัสเป็นจุด P เนาะ โดยที่ตรงนี้เนี่ย เส้น AB นะครับ จะ ตั้งฉากกับรัศมีในตรงนี้นะครับ ซึ่ง ถ้ามีเส้นตรง AB กับส่วนของรัศมีตรงนี้เนี่ย เราก็จะได้ว่ามุมที่เกิดขึ้นนะครับ จะเป็นมุมฉากนั่นเอง นั่นก็คือ1บวก5นะครับ จะเท่ากับ 90 องศา เหตุผลนะครับก็คือ เส้นสัมผัส จะตั้งฉาก กับรัศมี ที่จุดสัมผัสนะครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับจาก 2 กับ 3 นะครับ เราก็จะได้ว่า มุม 1 นะครับ จะเท่ากับมุม 4 เนาะ จาก ข้อ 2 และ 3แล้วก็เราก็ใช้สมบัติของการเท่ากันเนาะ ต่อมานะครับ <coughs> พิจารณามุม 4 กับมุม 2 นะครับ มุม 4 นะครับ เราสังเกตว่า มุม 4 นะครับ มีส่วนโค้งนะครับที่มารองรับนะครับ มุม 4 ตรงนี้นะครับ ส่วนโค้งที่มารองรับนะครับ จะเป็นส่วนโค้ง OP เนาะ แล้วก็มุม 2 นะครับ ส่วนโค้งที่มารองรับมุม 2 ตรงนี้นะครับ ก็เป็นส่วนโค้ง OP เช่นกันนะครับ เราก็จะได้ว่า มุม 4 นะครับ จะเท่ากับมุม 2 นะครับ เนื่องจากมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะครับ จะมีขนาดเท่ากันนั่นเอง โอเค จะได้ว่า 4 เท่ากับมุม 2 เนื่องจาก มุมในส่วนโค้ง ของวงกลม ที่รองรับ ด้วยส่วนโค้ง เดียวกัน มีขนาดเท่ากัน โอเค นี่นั่นเองนะครับ ก็คือ มีส่วนโค้งเดียวกัน มุมตรงนี้นะครับ รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน นั่นก็คือส่วนโค้ง OP นะครับ มุม 4 กับมุม 2 โอเคครับ ดังนั้นนะครับ จากข้อ 4 กับข้อ 5 นะครับ เราก็สรุปได้ว่านะครับ มุม 1 นะครับ จะเท่ากับมุม 2 นั่นเอง จากข้อ 4 5 นะครับ และ สมบัติ ของการเท่ากัน โอเคครับ ทีนี้นะครับ เราก็รู้แล้วนะครับว่า มุม 1 กับมุม 2 เนาะ ก็คือ อันนี้ เปลี่ยนเป็นมุม 2 นะครับ มุม 1 นะครับ กับมุม 2 ตรงนี้นะครับ จะมีขนาดเท่ากัน แล้วก็จะมี ขนาดเท่ากับมุม 4 ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ใส่ 4 ไปเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ มุม 1 ตรงนี้ มุม 1 ตรง นี้นะครับ จะมีขนาด เท่ากับมุม 4 แล้วก็มุม 2 นั่นคือ มุมที่เกิดจากนะครับ มุมที่เกิดจากคอร์ดกับเส้นสัมผัส ก็คือมุม 1 และจะมีขนาดเท่ากับขนาดของมุมในส่วนโค้ง ของ ในส่วนโค้งของวงกลมที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ดนะครับ ซึ่งในกรณีนี้จะมีส่วนโค้งที่เกิดขึ้น2ส่วนโค้งนะครับ ที่อยู่ตรงข้ามคอร์ดนั่นก็คือ มุม 4 นะครับ ตรงนี้เนาะตรงข้ามคอร์ดกับมุม 2 นะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ว่ามุม 1 ตรงนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับมุม 2 เนาะแล้วก็จะมีขนาดเท่ากับมุม 3 นั่นเองมุม 4 นั่นเอง มุม 1 มีขนาดเท่ากับมุม 2 มีขนาดเท่ากับมุม 4 นั่นเอง โอเค อย่างนี้ อันนี้คอร์ดนะครับ แล้วก็ มุมส่วนโค้งที่อยู่ตรงข้ามขอบตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ครับสำหรับการพิสูจน์นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ